สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel The Fun Story ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่มเอ้ย เราก็อยู่ในหน้ากิจกรรม Super Hit Party เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปาร์ตี้รวมมิตรของฮิตฮิตนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้อ่ะจะ อยู่ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เพราะกิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนให้ได้คาตานะ ถ้าคาตานะอันแรกคือ ดีใจมาก เอาเป็นว่ากดเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้ากิจกรรมแล้ว เดี๋ยวเราจะมากดหนึ่งรอบขอคาตานะเลยได้ไหม มันต้องย้ำๆ กดย้ำๆเข้าไป ย้ำๆเข้าไป หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องเตือนอีก กด คาตานะ อ่า ใหม่ทุกคนเอาใหม่ เดี๋ยวเรามากดคาตานะกันใหม่ กดแรงไปเลย ได้อะไร ลม ดีแล้วจ้า กดไปอีก เฮ้ย ได้กระเป๋าอันนี้มาก็ถือว่ายังดี ตอนนี้ก็กดไปสามครั้งแล้ว เพชรจะหมดก่อนไหมนี่ โอเคเอาว่าเดี๋ยวเรากดไปครั้งที่สี่เลย ครั้งที่สี่ โอ้ มีดอันนี้ก็มีแล้ว สุดท้ายแล้วทุกคน มันจะออกไหม ถ้าไม่ออกคือจบเลย แต่เขาบอกว่าห้าทับห้ากดแรง ได้คาตานะคือ เขารับประกันด้วยอันนี้ เอาเป็นว่าคาตานะต้องออกแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สามไป คาตานะ โอเค ก็เรียบร้อยคาตานะ ทุกคนคือมันแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วย คือดีมาก นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค
ว้าว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มคาตานะของวันนี้นั่นเอง ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel The Fun Story กันเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย